ฉัตรชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะพบกับชาฮินคานดอรี่จากอิหร่านครับ
โอ้โห ถ้าพูดถึงฉัตรชัยน้อยนะครับ แฟนมวยรุ่นเก่านี่ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วครับ มี
แม่ขยับเตะแล้วครับฉัตรชัยที่บริเวณหัวเข่าโอ้โหระวังครับแม่เจอเข้าไปครับ แม่ถึงกับเซครับฉัตรชัยน้อยเข่าลอยโอ้โหตอนนี้ครับรัวเข้าไปครับชาฮินเตะซ้ายเข้าไป โอ้โหตอนนี้รับเลยแล้วครับฉัตรชัยน้อย
ดึงไม่พ้นครับ
แข้งซ้ายมาแล้วครับชาฮินโอ้โหเบิ้ลแข้งซ้ายเหมือนกันครับฉัตรชัยน้อยโดนกวาดล้มลงไป
โอ้ย
โอ้โห ฉัตรชัยน้อยมาครับแข้งขวาตามมา
อ้าวมีอาการไหมครับชาฮินยังเนียนตาอยู่เลยครับนี่ครับมาอีกแล้วครับ
ชาฮิน
โอ้แข้งซ้ายเข้าลำตัวครับสวยครับฉัตรชัยน้อย
ชัยน้อย
แหม ยังเก่าครับ ชาฮินนี่ได้เปรียบนะครับช่วงชก
อ่านี่ครับหมัดขวา ต้องใช้ช่วงชกให้เป็นประโยชน์แล้วครับชาฮินคาลอรี่ แข้งซ้ายมาแล้วครับซ้ายหน้าเบียดเข้าไปครับฉัตรชัยน้อย เอาเอายังไงครับโอ้ยเจ็บขา
อ้าว
อือหือกรรมการนับเลยครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูภาพช้าเลยครับ
เสียหลักหรือเปล่าครับ
โอ้โห
เข่าบิดหรือเปล่าครับโอ้โห
จบแล้วครับเรียบร้อยครับยกสองครับ
แม่เสือเท่าครับ แม่ ฝีมือบวกดวงครับจังหวะนี้ต้องรอดูภาพช้าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหดูครับ ร้องจากเลยครับไม่รู้ว่าเสียดายหรือ
ภาพช้าครับ จังหวะเบิ้ลแข้งของฉัตรชัยน้อย
เดี๋ยวต้องดูครับบิดยังไงครับ
อ๋อ
โอ้โหรู้สึกเหมือนแม่จะลงน้ำหนัก แล้วก็เท้าบิดเลยครับ
ผิดจังหวะครับใช่ครับคือจังหวะที่ฉัตรชัยน้อยพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับ กระตุกกวาด ชาฮินครับแต่เนี่ยครับ กลายเป็นยึดครับ เอ็นข้างซ้ายนะครับเอ็นหัวเข่าข้างซ้ายยึดครับโอ้โหน่าเสียดายครับชาฮิน โอ้อุตส่าห์ได้เจอกับนักมวยระดับตำนานครับแม่ ภาพช้าครับ จังหวะเบิ้ลแข้งของฉัตรชัยน้อย
เดี๋ยวต้องดูครับบิดยังไงครับ
อ๋อ
โอ้โหรู้สึกเหมือนแม่จะลงน้ำหนัก แล้วก็เท้าบิดเลยครับ
ผิดจังหวะครับใช่ครับคือจังหวะที่ฉัตรชัยน้อยพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับ กระตุกกวาด ชาฮินครับแต่เนี่ยครับ กลายเป็นยึดครับ เอ็นข้างซ้ายนะครับเอ็นหัวเข่าข้างซ้ายยึดครับโอ้โหน่าเสียดายครับชาฮิน โอ้อุตส่าห์ได้เจอกับนักมวยระดับตำนานครับแม่
Way of knockout in round number three from the red corner ชัดชัยน้อยสิทธิ์เพนจมา ยินดีด้วยนะครับผม นักชกจากประเทศไทยครับ โอ้โห